你好สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ
第五课。
วันนี้เราจะมาขึ้นบทที่ 5 นะครับ
日常活动。
ชื่อบทนี้นะครับ ชื่อว่าลื่อฉางหัวโต้ง ลื่อฉางหัวโต้งนะครับ มีความหมายว่าอะไรเอ่ย กิจวัตรประจำวันนะครับโดยวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าภารกิจหรือกิจวัตรประจำวันที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี้ย กิจวัตรประจำวันนะครับเหล่านี้ภาษาจีนมันพูดว่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะครับ
看报。
คำที่หนึ่งนะครับข้านเป้า ข้านเป้า ข้านเป้าแปลว่า อ่านหนังสือพิมพ์นะครับ โดยคำว่าข้านนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหน้านะครับแปลว่าดู นะครับ ดูเนาะแปลว่าดูมองนะครับ แล้วถ้าเอามาบวกกับคำข้างหลังเป้านะครับที่แปลว่าหนังสือพิมพ์เนาะภาษาไทยจะแปลว่าอ่านหนังสือพิมพ์นะครับ คำที่สองครับ
洗衣服。
洗衣服นะครับ洗衣服洗衣服แปลว่าซักผ้านะครับเป็นรูปของเด็กกำลังซักผ้านะครับ โดยคำกริยานะครับของคำนี้ก็คือสีนะครับสีหมายถึงอะไรสีหมายถึง ซักนะครับซัก ส่วนคำว่า衣服衣服สองตัวข้างหลังนะครับหมายถึงเสื้อผ้านั่นเองเสื้อผ้าที่เราใส่นะครับเรียกว่า衣服ถ้าเอาคำว่าสีมาเติมด้านหน้าสี衣服ก็จะหมายถึง ซักเสื้อผ้านั่นเองนะครับ
睡觉。
ต่อมาคำที่สามครับซุยเจ้า ซุยเจ้านะครับ คำนี้มันมาคู่กันนะครับ ซุยเจ้านะครับแปลว่านอนหลับนั่นเองนะครับ ซุยคำเดียวก็ แปลว่าหลับได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะพูดว่าซุยเจียวนะครับนอนหลับ
上网。
คำที่สี่ครับ ช่างหว่าง ช่างหว่าง ช่างหว่างแปลว่า ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับใช้อินเทอร์เน็ตเนาะ
打电话。
ถัดมาคำที่5ครับ ตาเตี้ยนหัวนะครับตาเตี้ยนหัว โดยคำว่าตานะครับแปลความหมายว่าตีนะครับ จับหรือว่า ถ้าคู่กับคำหลังนะครับ เตี้ยนหัว เตี้ยนหัวข้างหลังนี้แปลว่าโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ อันนี้เป็นคำสมัย โบราณนะครับเตี้ยนหัว นะ เป็นคำศัพท์สมัยโบราณก็จะเป็นโทรศัพท์ที่ ใช้ปุ่มกดเนาะที่หมุนหน้าปัดนะครับแล้วก็ยกหู มีสายนะครับแล้วก็โทรเหมือนโทรศัพท์บ้านนะครับนั้น เรียกว่าเตี้ยนหัวเนาะแต่ก็สามารถเอามาใช้ในปัจจุบันได้นะครับตาเตี้ยนหัวนะครับก็คุยโทรศัพท์นะครับตาก็จะหมายถึงคุยนะครับ ถัดมาคำที่6ครับ
吃饭。
ชื่อฟ่าน ชื่อฟ่านนะครับชื่อฟ่านหมายถึง กินข้าวรับประทานอาหารนั่นเองนะครับ โดยคำว่าชื่อกิริยาด้านหน้านะครับหมายถึงอะไรเอ่ย กินนะครับชื่อหมายถึงกินเนาะตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมด้านหน้าของชื่อนะครับก็ เราเคยสอนไปแล้วนะครับคุณซื้อเคยสอนไปแล้วว่าหมายถึงปากนะครับ เนาะเวลาเรากินเราก็ต้องใช้ปากเป็นอวัยวะที่ใช้ในการบดเคี้ยวอาหารเนาะปากกินกินเนาะ ส่วนคำหลังนะครับ ฟ่าน ฟ่านฟ่านเป็นข้าวนะครับหมายถึงข้าว หรือว่าอาหารนะครับฟ่านซื้อฟ่านกินข้าว
读书。
คำที่7นะครับตูชู ตูชู อันนี้จะบวกคำศัพท์ที่เราเรียนไปด้วยนะครับ คำศัพท์ที่เราเรียนไปก็คือ ชูใช่ไหมครับชูนะ ชูเนาะหมายถึง หนังสือนะครับ ส่วนคำว่าตูด้านหน้าเนาะตูนะครับตูหมายถึงอ่านนะครับอ่านนั่นเอง ตูชูก็หมายถึงอ่านหนังสือนะครับตูชู คำถัดมานะครับ
洗澡。
สีเจ้า สีเจ้าสีเจ้าแปลว่าอาบน้ำนะครับเมื่อกี้สีแปลว่าอะไรครับแปลว่าซักเนาะอันนี้ถ้ามาคู่กับเจ้านะครับสีเจ้าจะรวมกันเป็นอาบน้ำนั่นเองนะครับ
在。
และคำสุดท้ายนะครับจ้าย จ้ายจ้ายแปลว่ากำลังเนาะเมื่อก่อนเราเคยเรียนคำว่าจ้ายนะครับแปลว่าอยู่นั่นเองแต่ถ้า ในบทนี้นะครับ จะแปลว่ากำลังนะครับ กำลังทำอะไรอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้คำว่าจ้ายนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับสีเจ้าเนาะคำเมื่อกี้นะครับเวลาเราใช้จ้ายนะครับเราจะวางไว้ข้างหน้าว่า เราจะทำอะไรนะครับเรากำลังทำอะไรเราจะวางจ้ายไว้ข้างหน้านะครับอันนี้ก็ จ้ายสีเจ้า จ้ายสีเจ้าจ้ายเมื่อกี้แปลว่าอะไรเอ่ย กำลังนะครับ กำลังอะไรกำลังอาบน้ำนั่นเองจ้ายสีเจ้ากำลังอาบน้ำ ลองมาอีกตัวนะครับ จ้ายจะวางไว้ตรงไหนครับไว้ข้างหน้าเสมอนะครับ ว่าจะทำอะไรก็วางจ้ายไว้ข้างหน้านะครับ อันนี้จ้ายอะไรเอ่ยจ้ายตูชูนะครับ กำลัง อ่านหนังสือนะครับ จ้ายตูชูกำลังอ่านหนังสือ ตัวอย่างตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้吃饭อ๋อกินข้าวนะครับวางใจตรงไหนครับข้างหน้าเหมือนเดิมเลยนะครับ 在吃饭ก็กำลังอะไรเอ่ยกิน ข้าวนะครับกำลังรับประทานอาหารนั่นเองนะครับ เอาวันนี้เราซื้อก็ มีนะครับใบงานให้เด็กๆทำนะครับ ในหน้าที่ 7 นะครับเติมคำศัพท์ลงในช่องว่าง